สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษจะมาอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูเกี่ยวกับการตีบอสหมาป่านะครับว่า พี่จะสู้ไหวไหม รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากพี่โหลดหน้าเกมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Genshin กันแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะไปตีบอสหมาป่าให้น้องๆดูนะครับ แต่ว่าพี่จะไม่ไปตีคนเดียวเด็ดขาด พี่จะเอาท่านเทพของพี่ไปด้วย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอเปิด ตัวเล่นหลายคนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเชิญ เดี๋ยวให้ท่านเทพฮารุปี้เข้าตี้มานะครับ และนี่ท่านเทพฮารุปี้ก็ได้เข้าตี้มาแล้วนะครับ ปี้ปี้เลยนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ย มาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะวาร์ปไปตีหมาป่ากันเลยนะครับ นี่เป็น EP พิเศษนะครับ จะเล่นเกมนี้ แค่เกมนี้นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ ไวมากครับ โอ้โห หันแล้วตาลาย พอดีปรับภาพสูงสุดทุกอย่างนะครับ มันก็อาจจะมีกระตุกและตาลายมากๆ คนเล่นก็ตาลายมากเลยครับ โอ้ เดี๋ยวขอพี่ปรับภาพสักครู่หนึ่งนะ หลังจากพี่ได้ตั้งค่าไปตั้งค่ามา พี่ก็ยังปรับภาพให้สูงสุดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> พี่ว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะว่าพี่มากับท่านเทพฮารุปี้นะครับ ปี้แล้วปี้อีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่หลงทางพี่ขอเปิดแมปดูสักครู่นะครับ ปรึม อ๋อ ต้องวิ่งไปทางนู้นนี่เอง ท่านเทพฮารุปี้วิ่งไปแล้วไม่รอเลยนะครับ เฟี้ยว วิ่งเร็ว วิ่ง นุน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  ปูน ปูน โอ้โห monster วิ่งตามตูดท่านเทพฮารุปี้เพียบเลยครับ แทนที่ท่านเทพจะตี monster ให้หมดเกลี้ยง ผมจะได้ไม่ต้องเจอ monster บ้าบอพวกนี้ แต่ว่าผมพูดภาษา monster เป็นมันเลยไม่ตีผมนะครับ ฮูลาชูกุกุกุกะกะ เอาเฮ้ยท่านเทพกลับมาครับท่านเทพเราจะไปตีหมาป่ากันครับ ปูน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  ปูน เอ๊ะ อ๋อ นึกว่าท่านเทพไม่มา เฮ้ย ท่านเทพ โอ้ย แสดงว่าท่านเทพนี่มีวิชาแปลงกาย 72 กระบวนท่านะครับ มีร่าง เดียวกับผมด้วย
Body and mind.
จริงๆเราเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะครับ ผมก็คือเทพเหมือนกัน แต่เป็นเทพชั้นอ่อนดอยนะครับ เราจะมาเปิดบอสหมาป่ากันแล้วนะน้องๆ นี่เป็นคลิปพิเศษนะ โปรดตั้งใจดูและรับชมได้เลย ถึง โอ้ยพวกแกคอยบังอาจมาบุกรุกที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เฮ้อเฮ้อฮ่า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 พวกแกจะไม่รอดไปสักคน และแล้วบอสหมาป่าก็มา แล้วก็จะจัดการมันด้วยถ้าไม่ตายนกฟีนิกซ์ฟาบโอ้โห แรงไหมครับน้องๆ ทีเดียวเลือดหายไปเกือบหมดหลอด คลิปนี้จะจบไวมากนะ เป็น EP พิเศษ และบอสอยู่ไหนวะ รอมันวิ่งเล่นสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็เหนื่อยเอง ฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าพวกแกต้องตาย โอ้โห เชิญวิ่งเล่นได้ตามใจเลยครับท่านบอส โอ้ย รอนานเหลือเกิน เมื่อไหร่บอสจะมาสู้กับข้า ข้าขอโทษ โอ้โห ชิลไปอีก บอสแปลงร่างด้วย วันนี้คือวันตายของเจ้าบอส ถ้าไม่ตายนกฟีนิกซ์ โอ้โห ตายแล้วเหรอเนี่ย วิญญาณสูญสลายนะครับ และทั้งหมดที่ผมเล่นนี้ จริงๆแล้วบอสตัวนี้มันคืออดีตชาติของบับเบิ้ลนั่นเอง บอสตัวนี้ก็คืออดีตชาติของบับเบิ้ลนะครับน้องๆ ไม่ต้องสงสัย นี่เป็น EP พิเศษนะ พี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้หลังจากฆ่าราชาหมาป่าได้แล้ว ชาติหน้ามันก็เป็นทาสรับใช้พี่ละ โอ้ยติดเลท โอ้โห ราชาเทพฮารุปี้เดินผ่านหน้าจอแบบอะไรจะโผล่แล้วไม่รู้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปพิเศษมี EP เดียว บ๊ายบาย